ค่ะสวัสดีค่ะนี่เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านบอหลอนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะพามาดูความสดความพร้อมความสมบูรณ์ของวัว ที่ทำการชนในวันที่ 10 สิงหานี้นะคะสวัสดีค่ะพี่มาจากสหายวัวชนนะคะน้องชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันนิดนึงค่ะ
ครับ ผมเป้ครับ
ค่ะ
ตัวเองชื่ออะไร
ค่ะ มาจากขายไหนกันคะน้อง
ไม่มีขายครับ
ไม่มีขายนะคะวัวชื่ออะไรอะคะตัวนี้
หลังชาติประยักปากภูมิเล็กครับ
โคลังซัดพยักภาคภูมิหรือว่าตาแต้มนะคะ
ครับ
ค่ะวัวอายุกี่ปีแล้วคะน้อง
9 ปีครับ
ประมาณ9 ปีนะคะเป็นทายาทของตัวไหนคะน้อง
ลูกก้าวตุ๊กตาทอง
ลูกข้าวตุ๊กตาทองนะคะตัวนี้ชนมากี่ครั้งแล้วคะ
ไม่ครับ
หัวไม่แกะกล้องเลยนะคะเราแจ้งเกิดที่บ่อหลอนนี่เลยนะคะล่าสุดนี่น้องว่างกี่นาทีได้คะ
20 นาทีครับ
ประมาณ20 นาทีนะคะตัวนี้ทางชนเขาเป็นแบบไหนอะคะ
เรื่อยๆครับ
ชนเรื่อยๆคลาสสิก
มีปลายเข้ามั่งครับ
มีไปเข้าบ้างนะคะน้องเดินวัวมันกี่โลได้คะ
6 โลได้ครับ
6 โลนะคะวัวทุกขูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะน้อง
ได้ดีครับ
กินได้ดีไม่เหลือกยานะความเป็นอยู่ที่ของนี้เป็นยังไงบ้างคะน้อง
สบายครับ
สะดวกสบายดีนะคะรอบเทียทึ่งนี่ใช้เดิมพันครั้งละเท่าไหร่คะ
ครับ กลางละ2 เส้นครับ
ครั้ง2 แสนนะคะรอบนี้น้องมีความมั่นใจแค่ไหนคะน้อง
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะคะตอนนี้ร่างกายของน้องวัวเขามีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ละคะ
100% ครับ
เต็มร้อยพร้อมปะทะแล้วนะ
ครับ
ค่ะให้น้องฝากถึง FC หรือว่าผู้ติดตามได้เลยค่ะน้อง
ว้า จัดดิ บอกไปดิดิ ก็กวักเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ
ครับ
ลังโคลังซัดพยักภาคภูมิหรือว่าตาแต้มนะคะทำการชนที่สนามชนโคบ้านบ่อลอในวันที่
ครับ
10 สิงหาเป็นคู่ที่ 8 ของรายการนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบียร์รับขายค่ะ